มาทำอะไรตันแล้วไม่ดีโอเงี้ยเหรอ
That was my thought.
ไอ้เหี้ยบียอนขึ้นทุกวี่ทุกวันเลยสัตว์ไอ้แต่ละคน
ไปเจอ
ไอ้เหี้ย
ไม่น่าดู
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูกูเคยเจอแล้วไม่ไหวว่ะจริง
ไม่น่าดูเยอะเลย
เจอพอไม่เต้เลยเนี่ยเจอเจอแล้ว
ๆไม่ไม่ไหวอ่ะคือ
ไม่น่าดูเยอะเลย
ไม่ไหวไปถึงว่ามันโดนไม่ไหว
เต้เต้เต้ไปฝั่งนู้นก็ได้นะ
ออฟเลนด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่ซัพพอร์ต
กูว่ามันเอาบนว่ะ
ไอ้เหี้ยคือแม่งแบบเหี้ยจริงคือเวลามันไม่ทันอ่ะมันไม่ได้เหมือนโอดีอ่ะไอ้เหี้ย
Yes.
อ๋อเออว่ะ
แตก ไม่เป็นไร รุนก็ไม่ได้
I'm not I'm taught
ไม่เป็นไรสามรูน
and ready to fly.
เจ้า
รูนเดียวดีกว่าสองรูนสองรูน
เจ้าแห่งการเฟิร์สบัต พ่อมึงอะ
เปิดกูบอกเลย
ตีไป
Battle.
ตีไปโอ้ยให้กูเรียนซับไปสัตว์ ผีชัดเซ่
Way ahead of you.
และ
โอ้โห
แพลด้วย
เอ้า
โดนอีกนะไอ้เวล ติ๊บให้กูเลยเหรอ
Feel the bite of frost.
ตกกระตก
ประตูก็พร้อม
จิตกระชากใจ เอ้ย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  skill เหรออันแน่ อันแน่
I go in silence.
ดูมที่ไหนครับ
คนก็รวยคนก็รวย
ดูม
อันแน่
ดูมที่ไหนครับอัพสามไอ้สัตว์
เจ็บกูก็เจ็บกูก็เจ็บ เออดูดู
Forward.
สงสัยแพทเก่าไว้เนี่ยครับ
เอฟตันวะ
บีออนว่ะ
ได้ได้อยู่
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ได้บอกว่าได้ก็ได้ดิ
ไม่เวเตอร์พอเรามึงเล่นไก่เอฟอะมึงพยายามอย่าใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้เว้ย
Agreed.
ชิบหาย
มันเป็นความเป็นไปได้
คือทุกอย่างอะคำว่าไม่แน่นอน แปลว่าแน่นอน
Way ahead of you.
เฮ้ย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 
I know I should respect the
หลาย
ความหิว
dead,
รูนะ
ความหิวเป็นเหตุ
but first you have to earn it.
สังเกตได้
พี่ตัน ไอ้เหี้ยแล้วกูวิ่งอ้อมไปไหนวะเนี่ยบอกบอกพี่เจนตันกูวิ่งไปไหนวะเนี่ย
So be it.
ขออีกที
เนี่ยสเปกเตอร์สเปกเตอร์ไม่มีเรเดียนไม่ไม่ไม่มีอาคาน่าว่ะ
วิ่งโดนกู
That was my thought.
พี่อย่ากลัวพี่อย่ากลัวพี่อย่ากลัว
มาดิมาดิมึงไม่ติดพิ
สักภาพไปไอ้เด็กเหี้ย
มาดิ
My sentiments as well.
อี
เดินไปเดินไปเอาเอา
สโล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 
Yes.
เอาพี่ตาพี่ตาไป
จะได้ตันแล้วจะได้ตันแล้ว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 
My time has come.
เออเออดิ
โอ้โหโคตรจะ easy
To battle.
วิ่ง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  body block body block อืมอืมเอ้ยเอ้ย body block ไม่ทัน
อี
พี่วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปก่อน
My bow is drawn.
ได้แล้วได้แล้ว
บันเทิงจังวะ
เฮีย โคตรเฮียเลย
I go in silence.
แปะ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 
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
อ่า
โอ้โห
โอ้โหแกล่ะใจแตกสลายกูบอกเลย
เอเอฟหลุดฮัลโหล
โอเค
ไม่รู้กู disconnect เฉย
คือแบบ เค ซี ซี ก็อย่างดีอะกึ๊บกึ๊บกึ๊บโอ้โหมาแล้วกูบอกเลยยุคใหม่มาแล้ว
อะไรครับเนี่ย
มา
แต่ข้างล่างก็กด
ได้บนเลย ได้บน
That was my thought.
กดอยู่นะเว้ยข้างล่างกูบอกเลยกดอยู่
ก็ได้อยู่
แบบว่า
Onward.
ไม่ได้ <laughs> พี่ผมมาแล้วผมมาแล้วเดี๋ยวผมเอามานาไปให้
เหี้ย สวยเพื่อน
เอ้ยเอ้ย อืมจะเด้าบ่มึงสีเด้าบ่อืมอืมอืมมึงสีเด้าบ่
ไม่มีมานาน
สโล
ได้ได้ได้อ่ะได้ damage แรงสัตว์
เฮ้ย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 เดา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 พี่เดาเลยเดาแล้วเลย
ทีเดียว
Thought.
แพงโกได้ป่ะพี่
จะได้โรบอกแล้วครับเนี่ย
ไม่ได้นานหมดเลยวะ
เอาไอ้เฮียนี่ก็ได้มึงตัว โอ๊ย
My bow is drawn.
โอ้โห
ชิบหายแล้วตัวระเบิดตัวระเบิดพี่วิ่งไปพี่วิ่งไปเออเอ้ยสวย
เอาไปด้วยกัน
Your middle tower is under attack.
Agreed.
ซัดมันให้ตัวระเบิด
You know, Jess would take care of that. If the price is right.
Yes.
อ้าวเฮียติด
You know that all-important middle tower
มานาหมดพี่มา นาหมดมานามันหมด
ขึ้นไปข้างบนไหลสัตว์
of yours? Yeah, it's in trouble.
ต
มาดิกูกูว้าไม่ได้วะ
ีซัดมันให้ตัวระเบิดพี่ดุม แชร์อันติไปยัง
So be it.
ยังยัง
แอดแอดกูว้าไม่ได้
หนุ่มก็ตั้งออกมาดิ
เออว่ะ
Onward.
ผมจะไปซัดมันให้ตัวระเบิด
ดูมรวยปะ
ผมมีสโมกนะผมมีสโมก
ไม่รวยไม่รวย
Very well.
ไม่ถึงดูมดูมไม่รวย
กูเนี่ยไม่รวยอะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ยจนเฉยเลย
ก็ถามไปป้อมแล้ว
Your fate is sealed.
ฮะ
เอ๊ะพี่มันวิ่งบ้านเรา
เอาดิ
To battle.
ได้เหรอ
อุ้ยเชี่ย
เอาได้ใช้อะ
ก็เฮียแล้ว
โอ้โหโอ้โห
ไอ้บอกว่า
กูไป
เอาเอา
Mm-hmm.
เอาได้ปะเอาได้ปะเอาได้ปะ
Attack.
เอาเตะไหมเนี่ย
Mm.
หายแล้วจ้าตัน
จะล่าง
Feel frost.
อีก
ไอ้จะเดินมาตรงกู
ไม่ว่าหนีไปได้นะข้างบนต้องเล่น
เอ้ยสเปคเข้าผมนะ
All in silence.
ใครว่าได้บ้าง
มีวับปะ
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่ได้มาไม่ได้
ไม่มีกูเพิ่งวาร์ปมา
วิเดียววิเดียวพี่วิ
แยกได้แยกได้
หนีไปดิมึงอะเอา
เดียววิเดียว
โอเค
เอาก็ก็เอา
Yes.
จะได้ใบแล้วพี่จะได้เอ้ยไม่ใช่จะได้นั่นแหละ
ไลออนออกไม่วะ
เออ
เหี้ยไม่มานาหมด
Very well.
ไอเด็กเหี้ยมึงหนีกูไปไหน
เอฟถอยดีกว่า
So be it.
พี่ตรงนี้มีชุดหนึ่งนะ
อ่า
Regeneration!
เลือกยากกว่า
Into the fray.
ติดติดไม่ติดแฟงโกะ
กูมา
Very well.
เอาเดี๋ยว
แอดมีอันติปะ
มีแต่ยังไม่ใช้เลยเนี่ยอ๋อ
โหตายวะกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวสเปกเตอร์ลงมืออะ
Pride of the Drow.
ไม่ให้ใช้เลยนะ
ไม่เป็นไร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 
ตันตันอีกห้าวิพี่
สกิลสามนี่
Way ahead.
เออซัดมันให้ตัวระเบิด
ผมละลาที่
Noisy to live.
ผมละลาที่ออกไอ้นี่มาคุ้มจริงโลบล็อกเดี๋ยวเราก็ซื้อเลยครับ
ไม่ไม่วอร์ดไปตีหน่อยไปตีวอร์ดหน่อย
Battle.
อ่ะตรงไหนพี่ตรงนี้เหรอ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวใครใครโดนลีน่าอูก็บอกโดนแล้วล่ะ
โดน
ปั๊บเลยเหี้ยเลย
ไหนอะเจนเพื่อนบอกแล้วอะ
เอาเดี๋ยวถอยอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู
เพื่อนบอกแล้วไม่เห็นช่วยเลยอ่ะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
มันเปิดรถไถ
โอ้โห
เยตาเคพี่หวาน
ได้ปะลีน่าเนี่ยถ้ากูเปิด
ได้ เดี๋ยวไม่ทัน
เอาแล้วล่ะน้องมันอยู่นี่
เออ
เฮกเลยเฮกเลย
Your fate is sealed.
<laughs> กูอยากชอบเลยสัตว์วิดีโอ
Very well.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ทัน
เอาเอากูถ่ายให้เอาเดี๋ยวปะเอาโลบอกมาก็ยืนให้
Bullseye.
สิบสี่วิทันปะวะ
Silent as mist.
จะรวบไปเลย
ทำ vision เอาโลชั่น
ได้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 
มึงไม่เห็น vision เหรอนะ
ไม่เห็น
ถามจริง
หลับตาอยู่
มองไม่เห็นอ่ะ
My bow is
ไอ้โลบ็อกมาดิ
จริง
ได้ครับเอาเอามันจะได้ไว้บอดี
เป็นจังไดไหววัน
แย่ละ
น้องน้องน้องเราสอน
เร็ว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 
ไอ้ไว้วันนี้ทหารมันแหละซัดมันตัวระเบิด
ไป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 เร็ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง
เอาดูมาดูมาดู โอ้ยเหี้ย
ปล่อยกลับเลย
ไม่ทันแล้วเพื่อน
วาดอีกหนึ่งนาที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนก
เฮ้ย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 กลางกลาง
ว้าว้าไม่ทันจะตีไก่ไปทำไม
เจน
พี่ตันพี่ตัน
อะไรก็ได้นะ
สวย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 ให้กูยิงให้กูยิงให้กูยิง
โดนโดมโดนโดมโดมอ๋ออ๋ออ๋อ
สเปคลมผมสเปคลมผมเออ
I thought they warned
กูแทงป้อมไม่อยู่กูแทงป้อมไม่อยู่ได้ได้ได้
เอาเถอะ
สวย
Bite frost.
แทงให้ตัวระเบิด
อย่าให้ลีน่าได้เดิน
เกมเร็วผมได้เกมนะพี่
เออ
ถ้าเกมเร็วได้เกมนะ
อย่าให้ลีน่าได้เดินอ่ะ เจนหาจังหวะดีกว่าอย่ามา
มีเหี้ยแม่งปักไว้ไม่เห็นเลย
ไปด้วยความไวแสง
เฮ้ย พลาดแล้วแหละไอ้หยอง
Into the fray.
ดูไม่มีบิงเลย
เอามัวก็ตายสิ
โอ้โหเฮีย skill ไก่ชิบหายสัตว์แต่ละตัว
My bow
กูมีติแล้วนะ
วิ่งอยู่ไวมากผมวิ่งไวมากไวสุด
เฮ้ย ใบใบสองใบสอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูตาย
Before the arrow fired has fallen.
ตายได้
เฮ้ยมันกูกูตายเฮ้ยมาดูกูแล้วมาดูกูแล้วมาดูกูแล้วโอ้โหแทงเต็มที่เลยสัตว์
สวยสวยสวย มาแล้วผมวิ่งไวมากไวจริงๆพี่เชื่อผมเถอะกว่าจะถึงเนี่ยเพื่อนตายห่าหมดแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่แทงให้กูหน่อยแทงให้กูหน่อย
Many a grave is hidden in these
เฮ้ยพี่ผมแทงให้
สวย
woods.
เอ้ยระวังระวังสเปคอ๋อเหี้ยสเปคเฉย
หัวคนหัวใจ ไอ้เหี้ยแม่งหัวใจ
That was my thought.
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้
กูรู้อย่างชอบ
โอ้ยจะซัดมึงให้ตัวระเบิดไอเด็กเหี้ย
ไอ้ชอบอ่ะ โอ้โห
ๆโอ้ยสัสเอ้ย
Onward.
แทงแล้วแทงแล้วแทงแล้ว
I'm not ready.
ออกหัวใจเซ่ถ้ามันจะเป็นน่ะ
Silence afflict thee.
อยู่ไหนวะ
My bow is drawn. Oh, cold.
เฮ้ยตัวนี้ตัวจริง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 เลือดน้อยสัตว์ ตัวจริงอยู่เนี่ย
ไปโน่นแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้ว
นี่
นี่นี่
นี่ กูติ๊กอยู่
ไอ้กันมั่วยิ่งหายสัตว์
ฝันพีช
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูติ๊กอยู่กูติ๊กอยู่
ไปพิบัติระดับหมอลำไอ้เหี้ย
ตัดเอหรือคณะตลก วิ่งมาแล้วพี่ผมวิ่งมาแล้วอยาก
Cut a knot with your name on it.
ฆ่าสเปคเปล่า
เอ็นตีไหม
มีหมดอะถ้าพี่ต้องการอะไรเฮ้ยเมเทโอไม่ทันลงเลยเปรต
ไม่ใช่มึง
Silent as mist.
ขอตีหน่อยขอตีหน่อย กูโดนดูมคู่ด้วย
ชิบหายแล้ว
อีออนไม่ตายหรอกอีออนอ่ะ ไม่ตายหรอก
<laughs> อีออนไปแล้วอีออนหายไปแล้ว
ไม่ตายหรอก
ไอ้เหี้ยกูเจอคนโยนเกมสี่คน
Yes.
ไอสัตว์ซื้อเกิด
พวกมันพวกมันใครซื้อเกิดนะ
ดู
ดูมครับดูมดูม
อ๋อโอเคถ้าโดมซื้อเกิดก็สวยอยู่
Forward.
นี่ดูมใช่สเกิร์ต
กูเจอคนโยนเกมสี่คน
กูออก
Feel the
กลับ
เวทนะ
bite of frost.
หมดเลยเหรอกูว่าจะกลับมาทำไมนะ
Your top tower is under attack.
แตกเองแน่เลย
โอ้โหซัดตัวระเบิด
Arrow,
เฮ้ย
find your target.
โอ้สวย
Mm.
แม่ง ทำไมมัน
เลือดเหลือแค่นั้นกูก็
Feel my cold embrace.
สะกิดก็ตาย
ไว้อะไร
สะกิดก็ตายแล้วเมื่อกี้
พี่มีสโมองนะ
I shall nip my enemies.
ไม่สเปกเตอร์ เอฟโดน
อันติมีพี่อันติมีอันติมีอันติ
มีย้อนอยู่มีย้อนอยู่ หมาเปล่าเพื่อนหมาเปล่า
อีออนนี่ไงอีออนมา
เพื่อนหมาเปล่า
เฮ้ยสวย
It's all.
สวยสวยสวย
เอ้าทำไมเปิดแมปให้กูด้วย
My sentiments as well.
ตัวที่กูยิงเอฟ
ดูแล้วดูแล้ว ดูแล้ว
มึงโดนกูซัดตัวระเบิดไอเด็กเหี้ย
โอ้สเปกเตอร์ตายด้วยสเปกเตอร์ตายแล้วสเปกเตอร์ตายแล้วสเปกเตอร์มาลงกูไม่ก็ เอาวะเล่นเล่นเกมเต็มที่เลยว่ะออกในโซว่ะ
ปกติเนี่ย
The price you pay.
ยังปกติ
ไม่ก็เล่นเกมไวก็ออกไง
To battle.
Destroy enemy's top tower?
มึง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 ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
The enemy's top barracks has fallen.
ยิงเร็ว จังวะ
The enemy's top
กูไม่สนใจแล้วโว้ย
เกมเร็วจังวะเฮ้ยมันยิงมาจากไหนวะ
Could almost take a rest.
จิ้ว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 ดูดิ
อะไรวะ
เฮ้ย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 มึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะ
My bow
Well,
มึงมาดิ หวาดโชว์ได้มาดิโอ้
enemy's middle
ไอ้เหี้ยฉีด Lion ไม่ตายอะ
นี่มึงอัปเดตเลยเหรอ
Your enemy will
ตาย
อย่างนี้
อย่างดึก
ไม่ถึงแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูเจอแป๊บ
เล่นเกมดีๆ
ไอ้เหี้ยอยากเอาโอ้ยจะเป็นอย่างไหนไหวพอดีไหวพอ
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าทำไม Lion ไม่มีบิงวะไอ้เหี้ยออกฮาร์ดไอ้สัตว์
โอ้โหที่จริงอะต้องให้ Lion นะเว้ยไอ้เหี้ย เอ็ม วี พี